เอา
Post-it นี่กล้องหมุนนี่จะต้องไปตาม
โอ้เอาละจะบอกว่าเราอยากจะให้ทุกคนเมาทุกคนมากเลยนะแต่ว่าทุกคนเวลาเราน้อย
เออเออ เออ
เราให้ไอซ์จ๋า ไอซ์เมาคนที่เหลือดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเออ
อ่า
ไอ้เหรอคะก็แหมใบเนก็โดนไปหนักแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โอ้
มาฝั่งนี้บ้างดีกว่า
เออ ไอซ์เขาบอกว่าหลังบ้านเป็นโซ่แคทโซ่แคทอะไรจริงปะ
อันนี้เขาเขามีสโลแกนของเขาค่ะ
เอาทำไมเงียบอ่ะ
อ่า
แมวรักโลก
โอเคเปลี่ยนที่
น้ำท่วมใช่ไหมคะน้ำท่วมนี่อะไรโลกร้อนอะไรเงี้ยให้แคทดูแลได้เพราะว่าแคทรักโลก
รักโลก เออ
แคทถ้าแคทไปว่าพี่ก็อยากจะรักโลกกับแคทนะจ๊ะ
เดี๋ยวนี้โลกเราไม่กลมแล้วนะสูงยาวเลยทีเดียวนะเออ
เออแต่เห็นแคทเราปีหน้าอยากจะเอานางเป็นนางสาวไทยจริงๆนะ
เออครับพี่ขอท่าหนึ่งสิลูกบายบายอย่างเงี้ยลูก
เออบ๊ายบายลูก
เออ
เออ นี่อ่ะ
ได้นะได้นะ
เหลือโซ่อ่ะนั่งเหงาอยู่คนเดียวเลยอ่ะไอ้ นี่เอาโซ่มา
โซ่ โซ่กินข้าวหรือยังลูกกินแล้วนะโอเคลืมตาลืมตาโอเคนะเออโซ่อยากเมาอะไรใครไหม
ก็ถ้าเมาก็ เน็ตกับไบร์ทกันครับ
เออเอายังไงยังไงยังไง
เฉินเฉินเฉินนี่ยังไม่พอครับ
อ่า
ต้องมีจ้าจ๋าด้วยครับ
จ้าจ๋ายังไงยังไง
จ้าจ๋าก็คือตุ๊กตาของเน็ตครับแล้วเฉินเฉินคือของไบร์ท
อ่า
ตอนที่เน็ตไม่สบายครับ
อ่า
ไบร์ทก็จะแอบเอาเฉินเฉินไปไว้ในห้องเน็ตก็เน็ตก็จะเอาจ้าจ๋ามาแลกครับแล้วก็ตอนคืนก็จะนอนนั่งฟินครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนนั่งฟินเป็นไงวะ พี่ภาพก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวนอนนั่งฟินนะนอนนั่งฟิน ขอท่าได้ไหมขอท่าขอท่าขอท่า อ่า
อ๋อ
แล้วก็เยิ้มนะน้ำลายย้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออตามฟินในที่นี้ finish หรือ finale อ่ะ
ไม่รู้สิเออ finish หรือ finale อันนี้ต้องถามเจ้าตัวนะ finish หรือ finale จะไปนะ
เออ
ไว้บอกทั้งคู่ อะไรยังไงอ้าวเพื่อนเมาเยอะแล้วอยากจะแก้ตัวอะไรไหม
เออ เอาอย่างนี้สุดท้ายละให้ไบรท์เมาเองไม่เมาไว้เออไม่อยากจะเมาเหมือนไหม
เออ
เมาเนสเหรอครับ สาว
หรืออยากจะเมาใครก็ได้อ่ะ
หรืออยากจะ mouth to mouth
ซันนี่
ฉันนี่ก็เสี่ยง
มาซันนี่ซันนี่
เป็นร็อกที่เสี่ยมจริงๆเลยนะ
ได้ครับพี่ซันนี่
พี่ซันนี่ค่ะ
อ่ะ
พ่อไปข้างหลัง
ขอโทษด้วย
โอเค ไม่เราช้า mouth to mouth กันเลยฮะ
เออ
เอาเอาเมาเมากันเออเมาเลยเมาเลย
อ่ะ อ่ะ
เนสนะฮะก็
อ่า
เดี๋ยว
แล้วเขินทำไมล่ะนั่นน่ะ
เนสก็ถ้าให้เมาส์นะฮะเรื่องเสียหายหายๆก็ โอ้โห เอาแล้วให้เมาส์อะไรล่ะ
เมาเมา
ก็
เออเอาดีๆได้ยินไหม
เนสก็ ก็เป็นผู้หญิง
โดนมาเยอะ
ก็เป็นผู้หญิงที่แปลกครับ
แปลว่าชอบของแปลก
ไป ถ้าของแปลกพี่ส่งเจ้าป้าตัวนี้ไปเลย เออ อ่ะต่อฮะ
ก็คือ เป็นผู้หญิงที่ชอบชอบดมจักรแลคนอื่นนะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
แหน
เดี๋ยวจริงเหรอเอออันนี้จริงอันนี้จริง
แหนแก้ตัวนิดนึงลูก
ชอบดมจักรแลเนี่ยพี่ก้องเนี่ย เออเห็นในบ้านทุกวันเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เราขอชี้แจงค่ะ
จักรแลไปอ่ะ
อ่า
ว่า
ก็คือ ไม่ใช่
อ่า
ใช่ก็คือพี่ก้องเนี่ย เขาจะใช้โคโลนใช่ไหม
เออสเปรย์สเปรย์
อ่า โคโล
โคโลสมัยพี่มัธยมต้นนะรู้ไหม
โลออนค่ะกลิ่นเดียวกับพ่อเนสไงแล้วก็คือปกติเนสจะชอบดมพ่อก่อนนอนเดี๋ยวดมรักแร้พ่อแล้วก็พอมาเจอกลิ่นพี่ก้องเลยเฮ้ยพ่อ
อ่าฮะ อ่า อ๋
อ่
ก็เลยคิดถึ
อ
า
งพ่อ
กล้องวันนี้ใส่มาปะ
อ๋อใช่ครับ
ดมหน่อยสิ
ผมว่าตอนนี้มันคงเปียกแล้ว นะ
อ่าโอเค
เหลืออีกหนึ่งสาวน้องแคทน้องแคทน้องแคทเอออยากเมาใครยังไง
เออ มองเรื่องโลกก็ได้ลูกช่วงนี้เรากำลังรณรงค์การรักโลกกันอยู่นะฮะ
อ่างั้นเมาพี่เนสดีกว่า
เออ
ก็พูดถึงเรื่องดมใช่ไหม เสื้อสีเหลืองตัวนั้น อ่ะ นอนเตียงข้างๆเขานอนเตียงข้างๆเขาแล้วก็เห็นเขาคุมโปงแล้วก็แบบ แล้วก็นึกว่าเขาไม่สบายใจนึกไม่สบายใจหรือเปล่าเฮ้ยคิดอะไรมากเปิดไปอ๋อดมเสื้อ
อันนี้ก็ขอชี้แจง
ให้สามสิบวินาที
อ่า อ่ะ
เนส
เดี๋ยวก่อนใจร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไหวแล้วสู้
เออให้น้องให้น้องนิดนึงให้น้องนิดนึง
เอาให้สามสิบวินาทีครับเริ่มครับ
ติดอ่างที
ไม่ก็คือว่าวันนั้นอากาศหนาวใช่ไหมคะวันนี้ก็ แล้วทีนี้ห้องในในห้องอ่ะมันหนาวมากทีนี้ไปก็เลยมีน้ำใจแบ่งเสื้อให้เนสเนสก็เลยไปใส่ซ้อนแล้วทีนี้เนสก็เลยห่มให้น้องอื่นข้าง
อ่า
แล้วพอห่มเนสจะเป็นคนชอบนอนปิดตาหมดเลยค่ะพอในผ้าห่มอันนี้ก็ปิดตาห่มพอน้องแคทเปิดมาก็เลยเห็นแล้วว่าเฮ้ยน้องแคทเหมือนดมเสื้อ
อ๋อ
หมดเวลา
อ๋อด้วยเหตุชนี้แหละ
เออ
อ๋อ
แต่
แต่
อ๋อ
พอกลิ่นหมดก็ ต้องไม่ให้ใส่ใหม่
อ๋อ
โอเค คุยกันมาหอมปากหอมคอแล้วนะ
เอออ่ะเดี๋ยวสุดท้ายสุดท้าย
อ่ะ
เขาให้ไปเขาไปเมาส์กันในวงต่อแล้วไงเอ
เออได้ครับอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกมแจกของรางวัลกันดีกว่าไหม
อ เดี๋ยวให้น้องไอซ์พูดอะไรอีกนิด